วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ รัก น้องไก่มาดูแลแทนน้องมีเงินนะคะทุกคน พอดีนะคะน้องกับคลอดลูกออกมา ฟักไข่ออกมา <laughs> ว่าไงลูก มีทั้งหมด แปด ตัวค่ะทุกคน แต่พอเอาไปขังไว้ในเล้าไก่นะคะ ลูกไก่ก็หายไปหนึ่งตัว ก็เลยปรากฏว่าไปสำรวจดูนะคะ น้องงูมาฉกไปหนึ่งตัวค่ะ คาบไปหนึ่งตัว สงสารลูกไก่ตอนแรกว่าจะไม่เอามาเลี้ยงไม่เอามาดูแลแล้วเพราะว่ารักจังก็จะไม่ว่างเนาะก็จะเข้ากรุงเทพจะไม่มีเวลาดูแลน้อง แต่พอไปเห็นงูมาฉกไปหนึ่งตัว อดสงสารไม่ได้ กลัวจะไม่เหลือวันละตัววันละตัว เพราะว่าเมื่อเช้าเราไปสำรวจ น้อง เจ็ดตัวเองค่ะ ก็เลยนึกถึงตัวนี้นะคะ ที่รักจังมองน้องว่าน้องน่ารักน่าเอ็นดู อยากเลี้ยงน้องเหมือนกัน ตอนแรกก็ตัดใจอ่ะพยายามคิดว่า ให้ให้เขามีชีวิตอยู่ในวงจรชีวิตของเขาดีกว่า แต่เผอิญว่า <laughs> ไปเห็นน้องไก่หายไปอีกตัวหนึ่งก็แสดงว่าเขาไม่ได้บาดเจ็บเอ่อเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุหรือว่าเป็นไปโดยสภาวะของเขาเนาะแต่ถูกงูมาฉกไป รักจังสงสารน้องไก่นะคะ อดไม่ได้ก็เลย พาเจ้าตัวนี้มาใช่ไหม ลูกตั้งชื่อน้องว่าไข่หวานนะคะ เพราะรักจังเคยเลี้ยงน้อง น้องไก่ที่ชื่อไข่หวาน แต่น้องตอนนั้นคืออยู่กับรักจังนาน ตัวนั้นเขาก็มีอาการบาดเจ็บเลี้ยงดูแลมาจนกระทั่งเขาโตอยู่กับรักจังสามปีนะคะ ตัวนั้นน้องก็จะ เขาเรียกว่าน้องจะไปด้วยวัยแก่ของเขาเองนะคะ นั้นเลี้ยงอยู่นานมากเลย มีคลิปของน้องนะคะ เพราะว่ารักจังทำน้องไว้ที่ลงไว้ที่เพจ สัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะอ่านะแต่ว่า แรกๆในในของลงที่ Facebook นี่ก็มีอยู่นะคะ น้องไข่หวานเขาเก่งมากเลยค่ะ คนนั้นนะเขาแสนรู้มากๆเลยอ่ะนั่นแหละเลี้ยงเป็นตัวแรกๆเลยนะคะ แล้วต่อมาก็มาเลี้ยงน้องกาแฟ เลี้ยงน้องกาแฟก็คือแม่ของเด็กๆเนี่ยแหละค่ะ แม่ของน้องเจี๊ยบเนี่ยค่ะ เลี้ยงน้องกาแฟเสร็จน้องกาแฟเขาก็เป็นไก่ตัวเมียใช่ไหมคะ พอเขาเป็นไก่ตัวเมียเขาก็ พอเขาก็ห่างเราไปเขาก็ไม่สนิทกับเรา ไม่เหมือนไก่ตัวผู้ ที่รักจังพูดถึงนั่นก็คือไก่ตัวผู้นะคะ น้องไข่หวานเป็นไก่ตัวผู้เขาจะติดรักจัง จนกระทั่งพอเลี้ยงน้องกาแฟเป็นตัวที่สองจริงๆมีน้องโอเลี้ยงอีกค่ะ ทุกคนเลี้ยงน้องไก่อยู่ในความปกครองอะเยอะนะคะ น้องโอเลี้ยงก็เป็นไก่ตัวเมียเขาไปออกลูกแล้วก็ไม่มาสนใจเราแล้ว ทีนี้พูดถึงไก่ตัวเมียเขาไม่ได้สนใจเรา เพราะว่าเขามีลูกแล้วเขาก็ไปเลี้ยงลูกค่ะแต่ไก่ตัวผู้อยู่กับรักจังนั่นก็คือน้องไข่หวานที่พูดถึงเนาะน้องไข่หวานอยู่กับรักจังจนกระทั่งเขาจากไปด้วยวัยชราของเขาเอง แล้วก็น้องเดียวที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะนั่นก็คือไก่ตัวผู้เขาก็อยู่กับเราจนปัจจุบันนี้อ่าเขาก็ยังคือไก่ตัวผู้เขาจะติดติดรักจังอยู่แล้วเนาะไม่เหมือนไก่ตัวเมียมีลูกแล้วก็ไปดูแลลูกแล้วก็ห่างหายไปแล้วก็ไม่สนิทกับเราแล้วอ่ะแต่เขาก็เรียกชื่อเขาเขาก็ยังจำชื่อเขาได้อยู่ ดังนั้นเนี่ยค่ะรักจังก็เลย สงสารน้องไก่ค่ะทุกคนน้องไก่ตัวนี้ดูสิเขาอยู่เป็นไหมคะปกติลูกไก่เนี่ยคือจับไม่ได้เลยเขาจะร้องแต่ตอนที่รักจังจับน้องมาใหม่ๆน้องร้องนะคะแต่รักจังคุยกับน้องไงคะน้องก็เลยอยู่เป็นเห็นไหมคะน้องไม่หนีแล้วก็ไม่ร้องแล้วด้วยอยู่กับรักอ้อนให้รักจังกอดด้วยรักจังก็เลยพาน้องเนี่ยให้พ้นเงื้อมมือของงูจะมาฉกน้องไปดีกว่านะคะ อยู่กับรักจังเขาจะ เอ่ออยู่กับรักจังได้นานแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าวงจรชีวิตของเขาหรือว่าโชคชะตาของเขาก็แล้วกันเนาะขอให้ดูแลเลี้ยงเขาด้วยความรักแล้วก็เอ็นดูเขาดีกว่านะคะดูสิคะเขาอยู่เป็นไหม <laughs> นอนแล้วค่ะนอนแล้วค่ะรักจังก็เตรียมข้าวเตรียมน้ำให้น้องอยู่แล้วนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะเคยดูแลลูกไก่มาก่อนแบบนี้ค่ะเขาจะต้องอยู่ในความอบอุ่นของแม่เขาอยู่กับแม่เขาแทบจะไม่ได้นอนเพราะว่าเดี๋ยวก็วิ่งไปมาใช่ไหมคะบางทีก็บาดเจ็บนู่นนี่นั่นสารพัดแต่อยู่กับรักจังเนี่ยคือเขาจะได้เดินวิ่งเล่นก็ตอนที่พอเราจะปล่อยเขาเขาก็ไปอะค่ะแต่พอเขาอยากนอนเขาก็อยู่กับรักจังแบบนี้ค่ะเขาจะแฮปปี้กว่านี่คือ เชื่อว่าน้องก็รู้แหละว่ารักจังดูแลน้องเห็นไหมคะน้องอยู่เป็นน้องไม่วิ่งหนีแล้วน้องก็ไม่ร้องแล้วด้วยค่ะทุกคนอยู่กับรักจังแล้วค่ะเท่ากับว่าเรา นะคะ <laughs> มีโชควาสนาต่อกันเนาะแม่จะเลี้ยงหนูดูแลหนูแทน พี่มีเงินที่จากไปกันแล้วกันนะคะอ่าขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ คนรักสัตว์คนรักจังรักสัตว์ทุกชนิดนะคะแต่ที่เลี้ยงน้องไก่เพราะว่าจากการที่พ่อเขาเลี้ยงไว้ไงคะ และเจอลูกไก่บาดเจ็บน้องน้องเขาเป็นเบบีแบบเนี้ยเขาน่ารักเอ็นดูน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนนกคนปรากฏว่าเนี่ยค่ะเลี้ยงแล้วเขาก็เชื่องแล้วก็ก็แสนรู้แล้วเขาก็เห็นไหมคะโอเคค่ะบ๊ายบายน้องไข่หวานมองหน้ากล้องลูกไข่หวานมองกล้องเอ๊ะเห็นไหมคะอยู่เป็นไหม <laughs> น่ารักน่ารัก